เคยดูนะ
เฮ้ยดังฟุดฟุดยาวมากทุกคนนี่อย่าเป็นศอกเลยดูดิ หนึ่งศอกผมเลยปะตอ ทุกคนตื่นเต้นมากตัวนี้ตอนไปไม่เห็ดปลวกไม่ขึ้นพอกลับมาเห็ดปลวกมันขึ้นมันเหมือนกับอะไรปิดตาเราไว้ทุกคนดูทุกคนดอกมันเยอะทุกคนดูมันเป็นแท่งๆทุกคน ปะโตมันดังฟุดฟุดฟุดเลยทุกคน
ดึงให้
เดี๋ยวไปดูเลย น้องๆเดี๋ยวนี่ทุกคน เนี่ยทุกคนขึ้นอยู่ นี่ถ้าผมเห็นผมไม่เก็บนะเนี่ยเพราะผมไม่รู้ เพราะผมบางคนมันฉลาดน้อยน้อง
ผมว่าอะไรตะเกียบนี่ว่า
ทำไมเราไปไม่เห็นเนาะแต่ไปแล้ว
เห็นแล้วนึกว่าเห็น
ไม่ โอ้มาดังฟุดมาเลยทุกคนมันดึงขึ้นมาเดี๋ยวมันจะดึงนะมันดังไง
ยาวเลย
ทุกคนนี่เห็ดทุกคนเห็ดปวก พาทุกคนนี่อย่างนี้เลยนะทุกคนอย่างนี้เลยนะ บ๊อบตกนี่ที่เดียวเลยทุกคน
ทีเดียวเลย
สวยงามทุกคนตามท้องเรื่องอีกแล้วนนวิวนนครับ ทุกคนตื่นเต้นมากทุกคนเดี๋ยวเพิ่งทุกคนตื่นเต้นมากตัวนี้ตอนไปไม่เห็ดปลวกไม่ขึ้นพอกลับมาเห็ดปลวกมันขึ้นมันเหมือนกับอะไรปิดตาเราไว้ทุกคน ตอนไปไม่มีแต่กลับมาเห็นเพียบเลยทุกคนเมื่อกี้เอง
นี่ ดึงให้
ดูพี่เลยว้าวเห็ดปลวกสวยมาก
ดึงให้ นี่
ทุกคน ตอนไปเมื่อกี้เราไม่เห็นทุกคนเมื่อกี้แค่5 นาที ขากลับแล้วมันบานทุกคนมันเมื่อเราปิดตาเราไว้ทุกคนมันงงมันเดินผ่านตรงนี้ไปเมื่อกี้เองทุกคน มันรีบรับขอโทษทุกคนผมกิน ฝรั่งมันตื่นเต้นทุกคนมันตื่นเต้นมันมาเจออะไรที่แบบนี้มันตื่นเต้นทุกคน ว้าว
หาแล้ว ค่อยๆดึงค่อยๆดึงมันเยอะหมดเลยนะโอ้ย มันเยอะไง
ดูทุกคนดอกมันเยอะทุกคนดู มันเป็นแท่งๆทุกคน ปะโตมันดังฟุดฟุดฟุดเลยทุกคน
ดึงให้
เดี๋ยวไปดูเลย น้องๆเดี๋ยวน้องเขาจะดึงนะน้องดึงไปดังฟุดฟุดฟุดเลย ดังฟุดฟุด
เดี๋ยวแล้ว กินลมร้อยไปก่อนนะ
ฮะ
กินลมร้อยก่อนนะ
เยอะมากอยู่กลางทาง
โอ้ดึงหามันเลย
สวยมากเลยสวยสวย
เอ้ย
สวยมากทุกคนมันเห็ดอันนี้มันขึ้นกลางทาง
เดี๋ยว
มารยาทไม่ค่อยดีนะมาคุยไปด้วยกินฝรั่งไปด้วยทุกคนมันหิว เป็นอะไรที่แปลกมากทุกคน นี่ทุกคน เนี่ยทุกคนขึ้นอยู่ นี่ถ้าผมเห็นผมไม่เก็บนะเนี่ยเพราะผมไม่รู้ เพราะผมบางคนมันฉลาดน้อยเนาะ
ผมว่าอะไรตะเกียบนี่ว่า
ทำไมเราไปไม่เห็นเนาะแต่ไปแล้ว
เห็นแล้วนึกว่าเห็ด
ไม่ตอนไปแล้วไม่เราไม่เห็นอะ
ฮะ
เมื่อกี้ตอนเดินไปไม่เห็น
ผมอยู่นู่นนึกว่าที่อะไรมันก็ไม่รู้
โอ้ตอนไปเราก็ไม่เห็นทุกคน
ไม่ได้ดูเนี่ยดู
นี่เป็นรูทุกคนดึงช่วงนี้ไหม
ไม่แค่ไหนกัน
นี่เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูทุกคนเลย
ค่อยๆดึง
โอ้โหอย่างเท่เลยทุกคน
ดูดีเหมือนกันนะพี่สองคนอ่ะ
ตื่นเต้นมากทุกคนเป็นนะ
มันได้กันดูดีเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดานะ
เป็นงานทำคลิปที่ตื่นเต้นสุดๆเลยวันนี้แบบฟุกมากๆทุกคนดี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 
อืม
ปะทู
ข้างล่างมีอยู่หรือเปล่าพี่มันดูข้างล่างไง
นี่ทุกคนมันขึ้นวันนี้ทุกคนนี่มันขึ้น
นี่ใช่
นี่อันนี้ใช่ทุกคนมันขึ้นมันจะขึ้นตรงนี้อีกนี่มันไม่อีกมาตอนเย็นมันจะขึ้นยังไงอีก
ใจเย็นขึ้นมาหมดเลย
นี่ครับทุกคนนี่มันขึ้นตามนี้ครับไม่ใช่หมดเลยทุกคน นี่ตามทางนี้ทุกคนใช่หมดเลยเนี่ย มาอยู่ตรงทางมาอยู่ตรงถนนทุกคนถนนเราเดินมาเนี่ยถนนเนี่ยเราเดินมาผ่านมาเจอเห็ด โหไม่อยากจะเชื่อเลย ผมไม่อยากซีว่าวเลยผมไม่อยากซีว่าว นะครับ เป็นไงท่าน
อืม
เดี๋ยวผมจะดังฟังนะทุกคนฟังนะ โอ้มาดังฟูดมาเลยทุกคนมันมาดึงกันมาเดี๋ยวมันจะดึงนะมันดังไง
ดีเลยพี่ เคยดีนะ
เฮ้ยดังฟุดฟุดยาวมากทุกคนนี่อย่าเป็นศอกเลยดูดิ หนึ่งศอกผมเลยปะตอ ดูเป็นรูเป็นรูเลยเป็นรูพุ่นพุ่นเลยเป็นรูเป็นรูทุกคนเป็นรูเป็นรู ง่ายสุดยอดเลยทุกคน
หาก็ช่างมา
นี่ทุกคนนี่ขึ้นอันนี้ขึ้นสองอันทุกคนแฝดเลย ไม่ได้ใช่ไหมน้องเนี่ย
ใช่
อันนี้มันบานทุกคนบานแล้วมันหลุดว่ะ อันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมเก็บผมดึงแฝดเลยทุกคน
ดึงเลย
โอ้ขาดน้องโอ้เสียดาย
ขันครับสเปนต้องขันข้อก็ดึงข้อเลย นี่ข้างหลังนี่นะ
นี่ทุกคน นี่ทุกคนขึ้นเพียบเลย
มันเสียดายในการดึงนึกเนี่ยนานๆเนี่ย
<laughs> ดังเลย โอ้ โอ้ยาวมากเลยอันนี้ทุกคน
เดี๋ยวก่อนมา
ว่าจะ
เห็นมันถูกรอบผมแล้วใส่เนี่ย
เราจะพูดเสียงดังคนก็ได้ยินว่าเราเก็บกันสองคนเว้ย เราจะพูดให้ได้ยินว่าเราเก็บกันสองคน <laughs> อย่างหาเลย
อืม
โอ้
ยาวเลยทีนี้
ต้นยาวมากทุกคนนี่
ดีนะไม่ว่าเจ้าของไม่มานะไม่มาถ้ามันดู
ทุกคน
ของหินแล้วเขาเอาไปแล้ว
นี่ทุกคน โอ้โหหนักตัวนี้แน่นมาทุกคน โอ้ขาดโอ้เสียดายว่ะ อันนี้ก็ใช่ทุกคน โอ้ดีดึงไงมา แล้วมันจะขึ้นอีกไหมนี่น้อง
มันขึ้นแล้วปีหน้านี่ไง
ฮะ
ปีหน้าเนี่ย
อันนี้ ปีหน้าเลยเหรอ
ปีละครั้งนี่
ปีละครั้งเหรอ ปีละครั้งทุกคน อันนี้นี่อันนี้ก็ใช่เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่
ทุกคนอันนี้มันดันขึ้นโอ้มันหักน้องโอ้เสียดายว่ะ ไม่มาเลยฝีมือไม่ดีเลยว่ะ
แต่มันก็พอมึงกันนะ โอ้ได้แล้วได้แล้วล่ะ โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ทุกคนไปดูไปดูกันทุกคน เอามาดูกันว้าวตัว
เดี๋ยวขโมยดอกไม้ให้แน่เลยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ของดอยครับ <laughs> ดอกไม้ดอยดอกไม้ดอย
เดี๋ยวไปต้องอันนี้ไปดิไปดิโอ้ทุกคน สวยมากทุกคน
ข้างล่างมีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มาทุกคน
โอ้มีว่า
โอเคทุกคน นี่ทุกคน
ถึงได้ใช่ไหม ส่งสวยมากสวยมาก
นี่เห็ดทุกคนเห็ดปวก พาทุกคนนี่ สวยมากเลยดู ยาวมากดูดิ อย่างนี้เลยนะทุกคนอย่างนี้เลยนะ บอสตนี่ที่เดียวเลยทุกคน
ที่เดียวเลยดอกสวยนะ
แจ่มเลยทุกคนแจ่ม ไป
เอาซื้อกับผมมา
ฮะ
ซื้อกับผม
ทุกคนไปนี่กันทุกคนไปนี่ก่อนทุกคนเอาไปนี่ก่อน
ที่จริงมันก็ขึ้นเยอะกว่านี้นะพี่
ฮะ
พรุ่งนี้จะออกมาอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะ
โอ้โหเพียบเลยทุกคน
เดี๋ยวซื้อกับผม
อย่างฟุกเลยทุกคนวันนี้ฟุกมากเลย <laughs> แค่ไปถ่ายรูปจนกลับมาเจอตอนไปไม่เจอตอนกลับเจอทุกคนมันงงมากเลยโคตรฟุกเลยทุกคนวันนี้
อะไรเนี่ย
นี่เราไม่ได้หาเห็ดไปแล้วแค่เดินตามถนนขึ้นในถนนเนี่ยที่เรายืนนั่นคือถนนทุกคน อย่างฟุกเลยวันนี้โอเคทุกคนยังไงก็ ถ้าคุณชอบคลิปผมก็ ถ้าทุกคนดูคลิปผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยเนาะ ยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมเพิ่งทำช่อง YouTube มาอยู่ดอยแล้วก็ เหงาทุกคนผมเหงาแบบว่าไม่มีเพื่อนผมลาออกจากงานมาอยู่ดอยแล้วก็อยากมีเพื่อนคุย ยังไงเพื่อนก็เข้ามาดูเยี่ยมคอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์คุยกันให้กำลังใจกันต่อไปทุกคน อย่างน้อยก็ได้มีเพื่อนพูดคุยใน YouTube เนาะโอเคทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยโอเคครับขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูและ Subscribe ผมขอบคุณครับผม ที่ได้คลิปแล้วโอเค
ได้ที่แปลกแล้ววันนี้
ได้คลิปแปลกๆวันนี้เราก็มาเก็บเห็ดทุกคนนี่เห็ดเราเพียบ
ไม่ใช่ที่ ไปเมื่อกี้นะถ้ากี่ก่อนนะไปถึงเนี่ยรู้สึก
วิวสวยทุกคนตามท้องเรื่อง วิวบนดอย เราเก็บเห็ดมาเพียบ นี่ ในทางไปไร่ไปนาเราทุกคน บอกเลยว่าแจ่ม นะทุกคนนี่ คน <laughs> คนอะไรไงนะ ไปเจอเห็ดแบบฟุกๆทุกคน แจ่มมากเลยแจ่มมากเลยวันเนี้ย <laughs> ยังฮายังฮา สวยงามทุกคนตามท้องเรื่องอีกแล้วนนวิวนนข้างหลังนนอ่ะ อย่าลืมทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ด้วยอย่าลืมอย่าลืม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆ เดินผ่านไร่ข้าวโพดมา
ไปที่เก่าเนี่ย
ฮะ
ไปที่เก่าเนี่ย
แล้วก็ไปที่เดิมทุกคน กลับไปที่เดิมทางเรามานี่ก็ทางเรามา ทางเราขึ้นมา เฮ้ย
นี่วันนี้เหมือน
วันนี้วันอะไรดีวันนี้เนาะ เดี๋ยวนี้
ทีนี้เหมือนผมมาปลูกไว้จริงๆนะพี่แล้วก็ไปถือไปเก็บเอา
มันเขาปลูกเห็ดไว้ให้เราทุกคนเราไปเก็บกลับมาเฮ้ยเลยแบบ หน้าด้านๆเลย <laughs> หน้าด้านๆเลยเก็บเห็ดหน้าด้านๆไปเก็บมาเฉยเลยก็ปลูกไว้ในถนนเนี่ย สวยงามทุกคน แจ่ม บอกเลยอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืม นะครับให้กำลังใจช่องด้วยให้กำลังใจด้วยทุกคน แล้วมาเจอคลิปต่อไปนะครับว่าผมเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวหาอะไรแปลกๆมาให้ดูอีกแปลกสุดๆเลยโอเคทุกคนอย่าลืม อันนี้คือกระต๊อบเรานู่นข้างหน้าทุกคนเนาะ นะครับอันนี้ ข้างบนนี้เราเคยดักหนูครั้งหนึ่งทั้งคลิปดักหนูทุกคนได้หนูตัวเดียวนะนั่นนะทุกคนจำได้ไหม แล้วก็มีลูกอะไรนะทุกคนลูก เซ ฮึนิ นะเซฮึนิเนาะเซฮึนิลูกเนี้ยนะ เยอะมากทุกคน สุกเต็มเลยตกเต็มพื้นเลยเก็บได้เป็นกระสอบแล้วมาถึงวันที่จะมาเก็บวันหลังทุกคน นะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้าทุกคนว่าเป็นไงนู่นชันมากเลย นี่ ไหนทางลงทุกคน ทางนี้ทางตับกินเลย โอ้เกือบ โอ้ยพาไปไหนหน่อยเนาะ โอ้ย ชัน โอ้ยทุกคนโอ้ย ขาขึ้นไปทั่วเนาะโอ้ย ว้าชันลงมาแล้วชันทุกคน มันชันทุกคนมันชันใจเย็นทุกคนจะพาไปเดินป่าอีกสักวันหนึ่ง คราวนี้จะพาไปที่ เข้าป่าแบบโลกๆเลยแบบป่าแบบ โลกๆเลยแบบไม่เป็นดอยอย่างนี้แล้วไปป่าต้นไม้ใหญ่ๆเลยไปในป่าว่าในป่ามันมีอะไร นะว่าในป่าไม่มีอะไรมันเจออะไรไม่เจอเสือไหมหรือยังไงก็ได้แต่ โบราณก็บอกว่าถ้าคำพูดแบบ เข้าป่าแบบพูดว่าเจอเสือเจองูเขาไม่ให้พูดทุกคน แต่ผมพูดได้มั้งผมอยากเจอเหมือนกันอ่ะโอเคเนาะโอเค ไปทานข้าวด้วยกันก็ตอบนั่นทุกคน โอเคทุกคน โอเคสวยงามตามท้องเรื่องครับผม